รีวิวใช้งานจริงนะครับของ OYeet NEX Pro 2 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก OYeet ความรู้สึกแรกนะครับที่ผมเจอ OYeet NEX Pro 2 ตัวนี้นะต้องบอกว่าขนาดมันเล็กลง ก็เล็กลงกว่าเดิมเนี่ยสักประมาณ 10-15% นะเทียบจากความสูงของตัวเครื่องนี้นะเครื่องเก่าเนี่ยสูงประมาณขนาดนี้นะครับในขณะที่ OYeet NEX Pro 2 เนี่ยนะก็ขนาดเล็กลงนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยรูปร่างหน้าตาโดยส่วนใหญ่เนี่ยลักษณะเหมือนเดิมแต่พอได้ถือมาใช้งานจริงๆแล้วนะปรากฏว่าเฮ้ยมันเบาลงกว่าเดิมเยอะมากเลยอะแล้วก็ผมก็เลยเอาไปดูสเปคแล้วก็เทียบชั่งน้ำหนักจริงนะของเดิมเนี่ยหนัก 590 กรัมแต่ตัวนี้หนักเป็นแค่ 470 กรัมเท่านั้นหรือเบาลงกว่าเดิมเนี่ย 120 กรัมเลยนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะก็คือเบาลงกว่าเดิม 20% ด้วยกันไอความที่ว่ามันเบาลง 20% เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เราสามารถแบบถือปืนนวดเนี่ยเอาไว้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นไม่เมื่อยว่าอย่างนั้นเถอะโดยเฉพาะเวลาที่เราจะนวดตรงบริเวณบ่าเนี่ยนะแบบ มันเมื่อยน้อยลงอ่ะมันไม่ต้องถือมันเบามากขึ้นแล้วมันสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่าห่วงไปนะว่าถ้าเกิดว่ามันเล็กลงแล้วอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะแบบว่ามันจะใช้งานได้เบาลงหรือเปล่าเปล่าเลยมอเตอร์ยังทรงพลังเหมือนเดิมนะครับมากับมอเตอร์ขนาด 98 วัตต์ซึ่งตัวนี้นะมันทำให้สามารถกดลึกได้เท่าเดิมนะครับระยะชักตรงนี้ก็ 11 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับยังคงคุณลักษณะที่ดีของเครื่องนวด OYeet ไว้ทุกประการแล้วก็มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 360 นาทีเปรียบเทียบกับตัวเก่าเนี่ยที่อยู่ 240 นาทีเท่านั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถใช้งานไอ้เครื่องนี้นะได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมอีก 50% นวดกันลืมไปเลยแหละกว่าจะต้องไปชาร์จกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างถัดมานะครับที่สังเกตได้คือตัวนี้นี่มันใช้ USB-C แทนแล้วก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีสายชาร์จ USB-C อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมแล้วแบบเราทำสายชาร์จที่เขาแถมมาให้เนี่ยหายเนี่ยเราไม่ต้องไปหาสายชาร์จอีกต่อไปสาย USB-C อันเดียวนี่แหละแบบเสียบชาร์จได้ทั้งบ้านพร้อมกับแท่นชาร์จตัวนี้นะที่แบบเป็น USB-C เหมือนกันนะครับก็เสียบเข้าไปก็คือไม่ต้องเล็งมุมอีกแล้วแหละก็คือวางไปปุ๊บจะเสียบมุมนี้ก็ได้อ่ะขึ้นมาจะเสียบมุมนี้ก็ได้ปุ๊บอย่างนี้นะครับจะหมุนรอบ3อย่างนี้เลยก็ได้ก็สามารถชาร์จแบตได้เหมือนกันนะครับผมตัวฐานเนี่ยนะก็ออกแบบมาให้มันดูดได้กับตรงนี้นะปุ๊บดูดอยู่งี้มันก็จะไม่หลุดไม่อะไรนะครับเอาวางไว้แล้วก็แบบว่ามันก็จะ secure กับไอตัวปืนนวดของเราได้อย่างถัดมานะครับก็จะต้องเป็นเรื่องของการใช้งานจริงนะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเวลาที่เรานวดใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะนวดอยู่ที่ไหนอะเราจะนวดอยู่หน้าจอทีวีมีคนดูอยู่กับเราด้วยถูกไหมเราอยู่บนเตียงนอนก็จะมีคนอยู่กับเราด้วยคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องนวดที่มันมีลักษณะเสียงดังมากๆเลยนะเราอาจจะถูกแบบอเปหิออกมาจากห้องนั้นได้ซึ่งไม่เป็นผลดีถ้าเราอยากจะใช้เครื่องนวดด้วยเนี่ยนะแล้วเราก็อยากจะอยู่กับคนอื่นใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นในบ้านด้วยเนี่ยนะเรื่องเสียงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องเสียงนะผมบอกได้เลยว่าเบามากๆเลยทีเดียวนะครับเสียงเบามากๆเรียกว่าเบากว่ากันขนาดไหนเบาถึงระดับที่ 45 เดซิเบลอ่ะคนปกติพูดคุยกันเนี่ยประมาณ 70 เดซิเบลอ่ะเนี่ย 45 เดซิเบลหรือเบากว่านั้นผมลองเปิดมาใช้งานแล้วนะเสียงคือเงียบมากเลยอ่ะลองดู เนี่ย คือระดับเสียงที่ใช้ ในการใช้งานจริง คือมันเบากว่าเสียงคนพูดมากๆนะครับเรียกว่าจะทำให้การใช้งานภายในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่สงบสุขขึ้นมาได้โอเคอย่างถัดมานะครับที่อยากจะบอกก็คือว่ามีเรื่องเซ็นเซอร์การวัดน้ำหนักด้วยนะถ้าเกิดว่าตรงนี้ใช่ไหมสังเกตเห็นไอ้ตัววงแหวนตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้เวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะไอ้สีเขียวเนี่ยคือเซ็นเซอร์น้ำหนักถ้าเกิดว่าเรากดหนักเข้าไปที่บริเวณแขนนะเซ็นเซอร์มันจะเปลี่ยนสีเห็นไหม เป็นสีแดงๆสีแดงๆเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรากดหนักมากจนถึง 13-14 ปอนด์เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหมายความว่าเรากดหนัก อันนี้ในระดับที่หนักมากแล้วแต่ว่าไอ้เครื่องนี้นะมันสามารถกดได้หนักถึง60 ปอนด์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลอะไรถามว่าทำไมต้องมีเซ็นเซอร์เอามาให้แสดงกันด้วยนะครับก็บอกว่าคือบางทีเนี่ยตอนที่เรานวดแรกๆเนี่ยเราแบบแป๊บนึงเราก็เจ็บแล้วใช่ไหมเราใช้ไปนานๆแล้วนะเส้นเราลึกไปแล้วอ่ะเรานวดไปแล้วเราไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรานวดหนักเกินไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้ไอ้ตัวน้ำหนักไอ้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกมันเกินระดับที่พอดีของเราไปแล้วหรือยังนะครับเพราะการนวดที่หนักเกินไปเนี่ยนะมันก็ให้ผลอาจจะลดทอนประสิทธิภาพของการฟื้นฟูของร่างกายขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับการนวดของแต่ละคนน้ำหนักนวดของแต่ละคนเราก็จะสามารถดูได้นะครับสุดท้ายนี่ผมอยากจะบอกว่าซื้อเถอะ 8,500 บาทถูกมากเลยทีเดียวนะครับน่าจะเป็นเครื่องนวดที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วแหละถ้าไม่ใช่เครื่องหนึ่งในบรรดาเครื่องนวดที่ดีที่สุดนะก็คงจะเป็นเครื่องนวดที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะราคา 8,500 บาทตัวเครื่องเล็กแต่ว่ามีพลังสูงมากนะครับถึง60 ปอนด์ด้วยกันนะครับผมคิดว่าคงหาเครื่องที่แบบว่ามีพลังนวดเท่านี้ในขนาดเท่านี้นะคิดว่าในตลาดตอนนี้คงไม่มีแล้วแหละนะครับผมก็สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจไอ้สิ่งนี้นะปืนนวด OYeet NEX Pro 2 เนี่ยนะครับ OYeet NEX Pro 2 เนี่ยนะสามารถหาซื้อได้ที่ alta24.com หรือตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น TSM นะครับ Banana Run หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าร้านจักรยานหรือร้านวิ่งต่างๆชั้นนำทั่วประเทศเลยนะถ้าเกิดว่าเจอนะครับก็สามารถซื้อหากันได้นะครับในราคา 8,500 บาทเท่านั้นเองสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะและก่อนอย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้จาก alta24.com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ